สวัสดีค่ะน้าหนุ่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้าหน่วยสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม ครับ ครับ
ท่านผู้ชมเนาะยินข่าวว่าเพิ่นมาขอเลขกับ แม่ตานีครับท่านผู้ชม ป่ากล้วยตานีครับ ต้นสูงใหญ่ยาวครับสิแปลก กว่าต้นกล้วยธรรมดาครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้บ่แม่นต้นกล้วยตานีเนาะครับน้าหน่วยเนาะอยู่ทางข้างทางหลังนี่เนาะ ครับทางข้างทางพุ่นจังเป็นต้นกล้วยตานีครับเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหนะครับน้าหน่วยมันเป็นแนวใดครับเรื่องราว
ครับก็ ก็มาจุดธูปนะครับ มาจุดธูปมามาจะมาขอเลขเนี่ยครับโค้งสุดท้ายนี่แหละครับ
โอ้ จุดธูปบ่ครับ โค้งสุดท้าย
ครับผมมามาจุดธูปจุดเทียน
ครับผม ครับ
มาขอเลข ตกตอนคืนมาก็ฝันเลย
ฝันเลย
ครับผม
อืม
ฝันว่ามาหาอีกแล้วครับ
มาหาเลย
ฝันว่ามาหามาเรียกนะครับ
ผีเมตานีนั่นบ่ครับ
ครับผมผีแม่ตานีมาเรียกใส่
โอ้โอ้ครับครับ
ใส่สบายมาเลย สบายสีทองเลย
ครับผม
ใส่สบายสีทองมาเรียกเลย
ครับ
บอกจุดธูปเรียกทำไม
โอ้
<laughs> มา
เฮียนเนาะ
มาอย่างนั้นเลยบอก
เฮียนเฮียนเฮียน
โมโหโมโหจุดเทียบจุดธูปเรียกทำไม
อืม
บอกอยากได้หวย บอกอยากได้หวย
อืมครับ
จะจะมาถวายอาหารนะ
ครับ
จะมา ก็บอกแกจะมาอาหารถวายอาหารหวานคาว
โอ้ครับครับครับ
ครับ บอกขอเลขหน่อยวันนี้นะ
ครับ
<laughs> บอกขอเลขหน่อย
พูดตามตรงเลยล่ะเนาะ
ครับพูดตามตรงเลยบอกขอเลขหน่อยงวดนี้
ครับ
จะซื้อจะทำอาหารหวานคาวมาให้
ครับผม
ทำบุญมาให้
ครับ
ครับ พอได้พักแกก็บอก แกก็ เออแกนั่งลงนะ
ครับ
แกนั่งลงแกก็ บอกเลขเลย
บอกเลขเลย
แกก็นั่งลงบอกเลข
เป็นเลขสองตัวหรือสามตัวล่ะครับนั่นน่ะ
เป็นเลขสามตัวครับผมบอกบอกมา
โอ้ ครับครับครับ
เป็นเลขสามตัว
ผีตานีนี่มากี่คนครับ มากี่ตัว
อันนี้มาคนเดียว
โอ้
ธรรมดามาสองคน
ครับ
ธรรมดาแกแกก็ชวน นั่น
มีเพื่อนอยู่เนาะ
มีเพื่อนอยู่
ครับผมนี่แหละครับเคยบอกเลขถือครับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะแต่ก็หายไปนานครับ มื้อนี้บุกป่ากล้วยเลยล่ะครับท่านผู้ชมเนาะเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เอฟ ซี สามตัวที่เด็ดตัวใดครับน้าหนุ่ย
ก็งวดงวดนี้แกแกก็บอก สองเจ็ดสี่ครับผม
สองเจ็ดสี่
ครับผม
อืมครับเลข
ก็ มาทำพิธี ทำพิธีเมื่อคืนแล้ว ก็มาลูบแป้งนะ
รูปแป้งเห็นตัวไหนล่ะครับ
ใช่สองเจ็ดสี่เนี่ยครับ
เข้าฝันก็บอกสองเจ็ดสี่เหมือนกันไหม
ครับผมสองเจ็ดสี่เหมือนกัน
อุ้ยตรงกันเลยเนาะ
ตรงกันเลย
ครับผมเอาครับเพื่อเป็นแนวทางครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะน้าหนุ่ยเนาะ
ครับ
ครับผมแล้วก็ผีพายน้ำมาบอกตัวไหนก่อนนะครับ
ผีพายน้ำนี่มาบอกหนึ่งสองห้าครับผม
ผีพายน้ำบอกหนึ่งสองห้าครับ
ครับผม
เอฟ ซี
แล้วก็แทง อายุไปด้วยครับ
อายุเท่าไหร่ครับน้าหนุ่ย
อายุสี่สิบเก้าอายุละหน่วยครับ
ครับผมเพราะว่าผีพายน้ำ
สี่สิบเก้าปี
ครับ ผีพายน้ำลึงขาตกเรือเนาะ
ผีพาย ตกเรือ
ดึงขาตกเรืออุ้ยเฮียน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 
ตกเรือดึงขาตกเรือ
ครับผม แล้วมีเลขอะไรครับเลขมักเนาะครับเนาะน้าหน่วย
มีเลขมีมีเลขมักอยู่ห้าหกเลขในใจห้าหก
อืม โอ้อันนี้เลขมัก อันนี้มักตัวนี้ไม่ได้ฝันครับ
ครับผม
นี่แหละครับผมฝันสองเทือครับตามเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าหน่วยสระบุรีครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ถามหาหลายครับอยู่สระบุรีตัวครับนี่น้าหน่วยนี่ครับท่านผู้ชมเนาะ มาทำงานทำการอยู่ที่ภาคอีสานครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับผมมีหยังอีกครับน้าหน่วย
ก็ไม่มีนะครับ
นี่ล่ะครับน้าหน่วยคนโสดครับ
ไม่มีครับ
เอฟ ซี เพราะว่า มักจะมีสิ่งลี้ลับมามักเด้ครับ นะครับเนาะผีเมตานีนี่ครับงามบ่ครับผีเมตานี
ก็แต่งหน้าแต่งตามาสวยครับงวดนี้
โอ้แบบแบบสวยเลยเนาะ
ครับผมแต่งตาแต่งตาขาว
ครับผม เอาครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับน้าหน่วยขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะน้าหน่วย
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับให้ร่ำให้รวยครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของน้าหน่วยค่ะท่านผู้ชมผีตานี่มาบอกสองเจ็ดสี่สองเจ็ดสี่ผีพ่ายน้ำมาบอกหนึ่งสองห้าหนึ่งสองห้าอายุของน้าหนุ่ยอายุสี่สิบเก้าปี เลขมากน้าหนุ่ยห้าหกห้าหกค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้าหนุ่ยประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวคาซิล่าท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใครเขาล้าน คนงานพาน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ